เราเดินทางไปยังอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีค่ะ สองข้างทางสดชื่นไปด้วยทุ่งนาเขียวชอุ่ม และแนวต้นตาลสวยงามทุกมุมมองเลยจริงๆค่ะ และแล้วไม่นานเราก็มาถึงนี่เลยค่ะ ที่ทำการกลุ่มปาล์มชูการ์ฟาร์ม จุดประสงค์เพื่อที่จะมาพบกับคุณสำเนียงสุวรรณธรรมา เพราะเราทราบมาว่าคุณสำเนียงกำลังทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ แน่นอนว่าต้องเกี่ยวกับน้ำตาลโตนดแน่ๆ
สับเลยสับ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 คือหั่นมายาวๆแล้วสับยาวแล้วสับ
อุ๊ยคุณแม่คะ สับอะไรกันคะเนี่ยคุณแม่สำเนียง อ๋อ สับลูกตาลนั่นเอง
อ่าใช่ใช่รอบแรก อ่าพออีกรอบนึงเอาใหม่เว้ยลูกสาวบอกว่าแม่หั่นเป็นลูกเต๋าลองดูสิเขาว่างั้น โอ้จะเอาแบบไหนดีเนาะวะ
ตกลงเอาไงดีคะแม่ขา นี่ไงตัดสินใจเลือกแบบนี้แหละ การสาธิตขั้นตอนการทำน้ำตาลผสมกระชาย
อันนี้คือลูกตาล ซึ่งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆต้มสุกแล้ว ส่วนอันนี้เป็นน้ำกระชายที่ต้มสุกแล้วและกรองแล้วอันนี้ก็เป็น น้ำตาลสด ต้มโดยผสมใบเตยค่ะ อันนี้ เทน้ำกระชายลงไปในหม้อ แล้วก็ อันนี้ก็คือลูกตาลที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ ใส่ลงไปเลย ส่วนอันนั้นมันก็คือน้ำตาลนะไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ทางกลุ่มปาล์มสุขความขอขอบคุณ หน่วยงานของ อุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบุรีที่ได้เข้ามาสนับสนุนโครงการของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นกลุ่มชุมชนหมู่บ้านชนบทเราเนี้ย มาส่งเสริมโดยการให้ทำ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เพิ่มจากตัวเดิมขึ้นมาคือเป็นซึ่งเราเคยทำอยู่แล้วคือน้ำตาล โตนดน้ำตาลสดจากตาลโตนด แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแต่วันนี้ทางอุตสาหกรรมจังหวัดได้มาส่งเสริมได้มาสนับสนุน ให้เราเนี่ยได้ทำ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาโดยใช้ โดยใช้ วัตถุ วัตถุดิบเหมือนเดิมอันเดิมแต่เพิ่มเติมก็คือ กระชายขาวเพราะมันเข้ากับยุคโควิด สิบเก้า ในยุคปัจจุบันนี้ทางกลุ่มก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ